เวเลสฮีโร่ประเภท fighter skill ติดตัว Bloody Kiss เมื่อโจมตีจะได้รับ Serpent Blood หากได้รับครบ สี่ ครั้ง เวเลสจะตวัดโซ่รอบตัวเป็นวงกลม สร้างความเสียหายทางกายภาพและดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะฟื้นฟูเยอะขึ้นหากพลังชีวิตยิ่งน้อย นอกจากนี้เวเลสจะเคลื่อนที่เร็วขึ้น พร้อมทั้งป้องกันสถานะผิดปกติระหว่าง skill แสดงผล skill Bloody Fang เมื่อใช้ skill จะสั่งอาวุธให้แยกเป็นสองเส้น และโจมตีไปยังทิศที่เลือก สร้างความเสียหายทางกายภาพ พร้อมทั้งลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของเป้าหมาย หากโดนทั้งสองเส้นจะทำให้เป้าหมายติด stun การใช้ skill นี้โดนฮีโร่ศัตรูจะทำให้ได้รับ Serpent Blood พยายามรักษาระยะให้เท่ากับการโจมตีปกติ จะทำให้ skill นี้สามารถ stun ได้ทันที skill Serpent Embrace เมื่อใช้ skill จะตวัดโซ่ออกไปยังทิศที่เลือกผลักศัตรูที่อยู่ใกล้ออก และดึงศัตรูที่อยู่ไกลเข้ามาพร้อมทั้งสร้างความเสียหายทางกายภาพแก่เป้าหมาย การใช้ skill นี้โดนฮีโร่ศัตรูจะทำให้ได้รับ Serpent Blood หาก Serpent Blood มีสามครั้งแล้ว ให้ใช้ skill นี้ใส่เป้าหมายจะทำให้ skill ติดตัว Bloody Kiss โดนเป้าหมายพอดี Ultimate Skill Venom เมื่อใช้ skill เวเรสจะพุ่งไปพร้อมทั้งใช้อาวุธของเธอโจมตีขึ้นมาจากพื้นดิน สร้างความเสียหายจริง โดยจะแรงขึ้นตามพลังชีวิตศัตรูที่เสียไป หากใช้โดนฮีโร่ศัตรูจะทำให้เวเลสได้รับ buff โจมตีเร็วขึ้น และได้รับ buff พลังโจมตีเพิ่ม ได้รับค่าเจาะเกราะเป็นเวลา สี่ วินาทีและ สิบ วินาที หากเป้าหมายตายด้วย skill นี้ หากเวเลสโดนโจมตีในขณะที่มี buff และ Bloody Kiss ทำงาน จะทำให้ผลของ buff นี้เพิ่มขึ้น สอง วินาที
Incompetence does.